พี่เขาตามมาจากใน TikTok แม่ก็ขอบคุณมากนะคะ
ขอบมากเลยไม่รู้คนไหนก็บอก บอกหรือไม่บอกไม่รู้ก็ดูเอาเองแล้วกัน
ว้าย
ตกใจอะไร
อุ้ยรู้ไหมอ่ะ
ว่า
ตัวเองเป็นแฟนคลับกูอุ้ยมาจากไหนอ่ะ
ก็จะไปชะอำกันค่ะ ก็เลยแวะมาเห็นเพราะว่า อุ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โอ้ย
ใหญ่จริงไหม
ใหญ่มากอลังการมากเลยโอ้ยตายแล้ว ตัวเดียวกินทั้งครอบครัวกินทั้งหมู่บ้านเลยเปล่าวะเนี่ย
เอ้าแล้วแล้วยังไงมาถึงนี่อ่ะ
ก็มาหาเพื่อนด้วยค่ะเพื่อนเขามาส่งหมึกที่นี่
เหรอ อ๋อ
ใช่
เป็นที่มาที่ไปของเป็นเพื่อนของป้าดำ
ถูกกูจะเรียกป้าสิ ถ้าเรียกนั่นป้าแล้วต้องเรียกนี่ลุงแล้วสิ
อ่ะอันนั้นป้าดำ อันนี้พี่ดำ เอ้ยพี่พี่พี่ชอน
ช้อน
ถูกต้องนึกว่าเรียกนุ่นป้าแล้วมาเรียกนี่ลุงไม่เอานะคะ เลิกคบนะคะ
ไม่ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวก็อันนี้ย่างเองใช่ไหมคะ
นี่ไงเตา
อ๋อค่ะ นึกว่าตู้เย็น
น่ากินไหมอ่ะ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
อันนี้
ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไร
หรือบ้านพ่อมึงเรียกปลากระพงเหรอ
ไม่เขาเรียกปลาหมึกอะไร
เอ้ยแต่บ้านแม่เรียกปลาหมึกยัดไส้
เ
เออ
เออ
ออ
ใช่
ปลาหมึก
อ้าวอ้าว
ยัดยัดยัดไข่
ยัดปลาหมึกยัดไข่
อ้าว
อืม
ไว้
ไข่ไข่
ไข่
ไข่
ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกนะไม่ใช่ไข่นี่นะ
อ๋อของหนูไม่มีค่ะของหนู
อ้าว
อ๋อไม่มีไข่เหรออ๋อ
ทองแดงค่ะ
ต้องพี่ขอบคุณมากเลยนะเอาแล้วทำไมถึงติดตามหนูมาจากช่องไหนอะไรเนี่ย
ค่ะ ก็ดู TikTok อะค่ะ ดู TikTok ก็เลยว่าเอ้ยของมันใหญ่อย่างเงี้ยใครก็อยากกินแล้วยิ่งเป็นกระเทยด้วยชอบของใหญ่ ๆ
นั่น
แล้วคำเดียวอิ่มอะค่ะ ขอบคุณมากนะคะอ่ะ
เออ
กลับแล้ว
เดี๋ยว พี่ เออเดี๋ยวเราเรามามาทำความรู้จักกันอีกนิดนึง จริง ๆ อ่ะ หนูอะรู้จัก
กว่าจะได้กินแล้วต้องทำความรู้จักอีก
ไม่ แล้วพี่รู้จักกับป้าดำยังไง
เป็นเพื่อนกันสิบกว่า
เอาไหนป้าดำไหนป้าดำมาสิ
ยี่สิบกว่าปี
ป้าดำมานี่สิจริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่า
เออ
จริง
เป็นเพื่อนจริงไหมจะได้ให้ของฟรี
จริง
เออนาง
ยี่สิบกว่าปีแล้วมีสิบกว่าปีจอความจำเสื่อมนะ
นางเป็นเพื่อน นางเป็นเพื่อนแม่ค่ะคือ
ทะลึ่งไงทะลึ่งไงทะลึ่ง
นางเป็นเพื่อนแม่
นะ
อย่างนี้มาถึงที่จะให้กลับมือเปล่าไม่ได้นะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเจ๊ก็บอกเนี่ยข่าว ข่าวเขาลือนักลือกันหนาว่าใจดีใจถึงพึ่งได้
ใจดี
แต่วันนี้มาแล้วจะพึ่งได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะเนาะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาไปทั้งตู้เย็นเลยไหมล่ะ
อะไรนะ
เอาไปทั้งตู้เย็นเลยไหม
พูดเองนะ
อ่ะหรือจะเอาสามีหนู
อะไรอะ
นี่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 
เดี๋ยวจะมาขอคืนคุกเข่าอ้อนวอนขอคืนไม่ได้นะ
นี่นี่ เอ๊ะ
ฝาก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 ด้วยนะพี่
โอเคค่ะ ฝากหมึกด้วยนะคะหมึกของปลาหมึกของปลาหมึกยัดไส้
ป้า ของป้าดำ
ยัดไข่ยัดไข่
ของป้าดำค่ะ ของนางดำค่ะนางดำ
ทะลึ่งไงทะลึ่งไง
เลย
ไหมอ๋อ ไปเปิดใน TikTok แล้วเจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหรอ
สวยไหมเจ๊ก็บอก
ตัวจริงกับในใน
ก็ตัวจริงก็ งั้นๆนะคะว่าชันนี่สวยกว่าค่ะ เนาะไม่ว่ากันนะคะ
อ่ะเราไม่ว่ากัน อันนี้เราไม่บูลลี่เพื่อน ชอนนี่ตอนนี้อารมณ์นี้ต้องให้ชอนนี่
ถูกต้องค่ะ
ชอนนี
เขา
ถูกต้อ่งค่ะว่าสวยกว่าค่ะ สวยกว่าอ้ำ
เดี๋ยวงานบวชลูกเขาจะเอามาเต้นนานา
ค่ะ จะให้ลูกชายเขาขี่คอรอบโบสถ์ค่ะ จบไหม
จบ
โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะหมึกยัดไส้นะคะ
ลูกชายร้อยกว่าโลนะ
หมึกยัด
ฮะ
ชายร้อยคนโล
หมึกยัดไข่
ใจร้อยฟโลนะ
โอ้ยอย่างนั้นก็ใช้รถเคนมายกเถอะ
โอ้
อุ้ย
ไข่ลวก
ไข่ไข่ลวงค่ะ
อื้อหืออื้อหืออื้อหือโอ้
อร่อยไหม อ่าไหนพูดถึงน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มโอเคไหมเอ้าไม่พูดกับกูอีกงั้น
เอา
ไม่อยากจะพูดเลยมันอร่อย
เออฟินใช่ไหม
คือมันอร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มก็รสเด็ดรสแซ่บปรุงเองใช่ไหมคะ
อ้าวปรุงเองสิ
อืมแซ่บมาก
แซ่บมากแล้วไข่อ่ะ
ไข่แน่นไหม
ไม่มีเดี๋ยวก่อนกล้ามมีน้ำนะ
น้ำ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 
เดี๋ยวไปเอาให้
ไข่ก็แน่นมากดูเนี่ยแน่นแน่นเน้นเน้นๆ
เออ
อืม
อันนี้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 แบบว่าเสียบแบบจุกๆเลย
เฮ้ย
แล้วแม่ขายไม่แพงด้วยนะไข่อ่ะ
อืม
มีไซส์อะไรบ้างคะแม่
เนี่ยไซส์เนี่ยก็มี 14 บาท 16 บาท 18 บาท แล้วก็ 23 บาทจะเอาไซส์ไหน
มีสิบหก
มี 14
สิบสี่ สิบหก สิบแปด
แล้วก็ 23 ไปเลย
ยี่สิบสามตัวไหนตัวนี้เปล่า
ตัวนี้ที่กินอยู่เนี่ย
นู่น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 
อ๋อตัวนี้อาเจนค่ะอันนี้อาเจนกี่บาทนะแม่ตัวนี้
อ๋อตัวนี้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยอ๋อ นี่หมึกกระเจน นี่หมึกกระเจน
อันนี้
อันนี้ 50 บาท
อันนี้ห้าสิบบาทถือว่าโอ้โหอลังการมากเลยใหญ่มากใหญ่มาก ถือว่าไม่แพง
ไม่แพง
ยุคนี้สมัยนี้พูดได้เลยว่า ไม่แพงค่ะ
แล้วเนี่ยหมึกดำแม่ตัวละยี่สิบสามบาทมาดูไอยอันนี้ อันนี้ตัวละสิบหกบาท
อันนี้สิบหกแล้วสิบสี่ก็มีอีกไซส์หนึ่ง
เล็กกว่านี้หน่อย
อืมแต่ละไซส์แต่ละไซส์ราคานะพูดเลยว่า
ถูกไหมคะ
แต่ แตะต้องได้เลยไม่ต้องกลั่
ใช
วครับว่าไม่แพงอย่างที่คิดปลากระป๋องแพมแม่ครัวนะคะฝากด้วยแล้วกันนะคะ ของเจ๊กระบอกของเรานะคะ เอาทุกอย่างจริงๆรวยแล้วรวยอีก
เจ้าของเอง
โอ้ยจะงกไปถึงไหน
เอาทำได้ก็ต้องทำอะเนาะ
ปลาร้าปลาร้าปลาร้า ปลาร้าปลาร้า
ปลาร้าของแม่ก็อร่อยนะพี่
เขาทำปลาร้าเนี่ย
โอ
ชอน้ นี่น้องน้องน้องชนนี่ดูปลาร้าแม่
ย นี่มีปลาร้าด้วยจ้ะอันนี้ปลาร้าอะไรเนี่ย
แม่ก็บอกไง
ร้านแม่กระบอก
ปลาร้าแม่กระบอกนะจ๊ะมาอีกแล้ว ก็มีปลาลงปลาร้าอีกโอ้ยมี
เขาเป็นเจ้าของเอง
โอ้เดี๋ยวไปให้กิน
สักกระเบือยันเรือรบอยู่ที่นี่หมดเลยนะคะ
เอาพี่ชอนตามมาดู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 งานของน้องนี่
ได้เลยค่ะ
เออตามมาเลยว่าเยอะไหม เยอะอย่างที่เห็นใน TikTok ไหมมาดูเลย อันนี้ผลิตเองขายเองนักเลงพอค่ะ
อ๋อ ผลิตเองขายเองนักเลงพอ
หนึ่งร้อยกระป๋องแปดร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยกระป๋อง
แปดร้อยสามสิบ
แปดร้อยสามสิบตกกระป๋องเท่าไหร่
แปดบาทสามสิบ
แปดบาทสามสิบ
แปดบาทสามสิบก็ถือว่าโอเคนะครับ
ถูกมาก
คือเอาง่ายๆยุคนี้สมัยนี้นะเศรษฐกิจแบบเนี้ย แตะต้องได้
จะต้องได้เอามาดู
ถูกต้อง
นี่อันนี้จัดส่งทั่วประเทศ แม่กระบอกเลยจัดส่งทั่วประเทศ
อ๋อ
เนี่ย
จัดส่งทั่วประเทศ
ก็อย่างที่พี่ชอนเห็นใน TikTok นั่นแหละ
ค่ะ
นั่นแหละ ตามมาจากใน
โอ้
TikTok เนี่ยมาดูเลย
อันนี้ก็คือปลาหมึก
ปลาหมึกทุกอย่างทุกชนิด
ปลาหมึกยัดไส้
อันนี้ของทะเลทุกชนิด
ของทะเลทุกชนิดจะอยู่ที่นี่เลย
กุ้งหอยปูปลาเลยค่ะ
โอ้ยมีมีมีครบทุกอย่างไหมคะ
มีครบทุกอย่างค่ะ
โอ้ยมีไส้โอ้ย
อ๋อนี่เรามีไส้ด้วยเห็นไหมไส้ตันไส้
อื ม มีไส้ตรงไส้ตัน
ใช่ มีไส้ตันแล้วก็อยากเห็นน่ะเดิน
เอาง่ายๆสักกระเบือยันเรือรบอยู่ที่นี่หมดนะ มีครบ
มีครบจบที่เดียวเลย
ครบทุกอย่าง คือมีครบและจบอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม จบที่ห้องเย็น
ซันมาลี
มา ซันมารีนนะคะโอ้ย
เอาตบมือหน่อยเร็วพี่เขาตามมาจากใน TikTok แม่ก็ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่กระบอก
ค่ะ โอ้ยเยอะไหม
เยอะมากเลยอะ
เห็นไหม เห็นไหม เยอะนี่ข้างหลังอีกเยอะเลยหนาว
ขอไม่เดินได้ไหมคะ เริ่มหนาวค่ะ
นี่แล้วยิ่งหมูยอนะพี่ของหนูอร่อยหมูยอก็มี
อ๋อมีด้วยเหรอ เขาบอกแล้วไง
นี่หมูยอลูกชิ้นยืนกินก็มีเป็นผู้ผลิตเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วแล้วมีปลาหมึก
อ้าว อย่างนี้ก็ถือว่ามีครบ
จบที่เดียว
จบที่ห้องเย็นซันมารีน
ซัน ซันมา นี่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 ดูนี่
ซันมารีนแล้วโอ้ยอันนี้
หอยดอง
หอยดองอุ้ยอย่างนี้ขวดเท่าไหร่
อย่างนี้อ่ะ อันนี้แมงกะพรุนนี่แมงกะพรุนของยายดำเนี่ย
แมงกะพรุน และอย่างเงี้ยอ๋อนี่ไม่ใช่แมงกะพรุนค่ะอื
<laughs> ลองชิมไหมล่ะคะ
ม ไม่กล้าค่ะอืมอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องเติมน้ำจิ้มเลยค่ะไม่ต้องใส่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ
แซ่บ แซ่บไปไหมนี่
แซ่บเลย
นี่ดูหอยดองเห็นไหมหอยดองเนี่ย
ขวดเท่าไหร่อ่ะ
ขวดหนึ่งสามสิบห้าบาท
โอ้โห
เขาขายกันร้อยหนึ่งหรือห้าสิบบาท
โอ้เหรอ
อันนี้เราเป็นผู้ผลิตไง เราขายเอง
อ๋อผู้ผลิตเหรอครับ
ตามมาถูกที่แล้วนะเนี่ย โอ้โหไม่
ดีมากเลยค่ะ
อืมทำไมรู้ไหมอ่ะเขาเนี่ยนะ ตามมาจากใน TikTok เสร็จแล้วเขาบอกเขาบอกมีเพื่อนที่มหาชัยชื่ออะไรนะ
ชื่อดำค่ะดำ
ชื่อดำ
ดำลงหมึกดำมหาชัย
ดำอ๋อแล้วก็
ใครก็รู้จักยีดำมันดำเค็ม
เหรอ
ดำเข้ม
โอ้ย
ป้าดำคัดค้านสิ
เดี๋ยวมึงจะโดนกูไม่ใช่น้อยอีชอน
แน่พี่ดำไปไหนหยอน
ฝากด้วยนะคะ เจ๊ก็บอก ห้องเย็นซันมารีนค่ะ
ใครถ้าใครอยากซื้อก็กดลิงก์เข้าไปตรงนี้เลยนี่นี่นี่
นี่มันจะมีเขียนว่าสนใจสินค้าสอบถามจิ้มลิงก์ข้างล่างนะลูก อ่า
ติ๊ก อ่า
ขึ้น
ขึ้น ปิ๊ง ขึ้นมาทันทีเลย